ค่ะ วันนี้ก็ใกล้วัน Christmas แล้วนะคะ ก็เลยจะพามาดูร้านค้าที่นอร์เวย์ ประเทศนอร์เวย์ ว่าแต่ละร้านเขามีการตกแต่ง Christmas เพื่อเรียกลูกค้ายังไง สวยงามมากเลย ใครจะไปเป็นไอเดียก็ได้นะคะ นี่ก็อีกอันหนึ่ง เข้าใจออกแบบมากเลยอ่ะ มีเคาน์เตอร์บาร์ด้วย ดู สวยงามค่ะ ที่นี่เขาก็จะตกแต่งเอาไว้ แล้วก็ลูกค้าเดินเข้ามาดู แล้วก็สามารถที่จะเลือกซื้อ ตรงนี้ก็เป็นโซนต้น Christmas นะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยมองดูเหมือนต้นจริงเลยเนาะ แต่จริงๆมันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นต้นไม้ปลอม ค่ะ เดี๋ยวก็จะพาชมไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนจริงมากอ่ะ ถ้าเดินผ่านเนี่ย เหมือนต้นจริงมากเลย แต่ต้นหนึ่งก็ราคาไม่ใช่ถูกเหมือนกันนะคะ แต่ละมุมเขาก็จะมีการจัดเอาไว้ให้แบบลูกค้าได้เข้ามาดูได้เข้ามาชมว่ามีไอเดียแบบไหน ใครจะเอาไปจัดแบบไหน โดยเฉพาะต้น Christmas นะคะ เขาก็จะเอามาประดับเอาไว้ เพื่อให้ลูกค้าได้เอาไปเป็นตัวอย่าง บางคนก็มายืนดูแล้วก็หยิบซื้อใส่ตะกร้า แล้วก็เอากลับไปแต่งที่บ้านเอง หลายคนเลยค่ะ นี่ นี่ซานตาคลอส นั่งรอลูกค้าจนเหนื่อยหลับไปแล้วค่ะ ค่ะ ไว้เดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันอีกนะคะ